โชคดี
3
เจโพดำครับ
2 1ไป
ไปลูกป้า
ออกโน้มหน่อยนึงครับ
นั่น ฐานเลยว่างเลย
กระดาษเล็งจะเศร้าได้นี่
หมุนเลย
เล็งตลอดโอ้ยเนาะ
แต่ราคาก็บ่แพง เจโพดำ
น้องธิดาพรฐานที่1ปิยาสุดปอฟ้าฐานที่2เฮียไก่สังลุยฐานที่3นะครับ
การเดินทางดีมากๆนะครับจังหวะแรก
ไหลก็ดีมากๆเบียดใหญ่เบียดใหญ่
ครับ
บอกแม่นสิลวงนะ พอได้รุ่นอยู่นะ
ครับผม
ครับ
เลขเกือบเป็นเลข20นะครับ
เปิดแล้วครับ เจโพดำ
โพดำ
อ่ะ รอเวลาครับ
โยกแล้วนะ